ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางคือเก่าล่ะพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 เนาะ 11 ช่วงอุตรดิตถ์เนาะ อุตรดิตถ์วัดโบสถ์นะครับ ชีวิตคือการเดินทางเนาะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ อุตรดิตถ์วัดโบสถ์กะระยะทางกะ 60 70 กว่าโลนะครับ 70 กว่าโล พิษณุโลกกะ 100 นะครับ 100 ต้นๆ นะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ สี่เลนที่ได้รับการปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว ปรุงเรียบร้อยแล้ว รถ ความเร็วในการขับขี่กะ 100 นะครับ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็สิได้บ่เกิน 120 และ 110 ได้สบายๆ นะครับ 110 115 119 เบิ่ง GPS นะครับ GPS อยู่ในจอโทรศัพท์ อยู่ในจอเครื่องเสียงก็ได้นะครับ เป็นถนนที่มีความตรง ตรงยาวนะครับ ตรงยาวเลย ซื่ออาลาดนะครับ ยาว จนเขาขึ้นป้ายเตือนไว้นะครับ ว่าระวังหลับใน ทางตรงยาว ระวังหลับในนะครับ เตือนนะครับ ย้านคนหลับใน ตรงเลย บ่ได้เบรก บ่ได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็ถือเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่มุ่งหน้าสู่ภาคอีสานนะครับ เส้นนี้ภาคอีสาน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 ไปบรรจบกันกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 อยู่ที่พิษณุโลกนะครับ พิษณุโลก ก็มุ่งหน้าสู่อีสานนะครับ ไปภาคกลางก็ได้คือเก่าล่ะนะครับ ไปพิษณุโลกแล้วไปนครสวรรค์ ไปพิจิตร ไปนครสวรรค์ได้เบิดนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงเห็นบ่พี่น้อง ภูเขาข้างหน้าเฮา สวยงามพี่น้องนะครับ ทางตรงอาลาดเลยนะครับ ตรงบักชนิดที่ หาหม่องตรงบ่ได้ปานนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายก็ทองแสนขันนะครับ ตรงไปกะ วัดโบสถ์ เลี้ยวขวากะอำเภอตรอน ตรอน อำเภอตรอน ซ้ายทองแสนขัน ทางลัดไปเพชรบูรณ์ขอนแก่นว่าซั่นเขาว่านะครับ ผมบ่เข้าใจคือกันว่าลัดไปเพชรบูรณ์ลัดไปแบบไหนนะครับ คนละเรื่องอยู่นะ แล้วเขาสิมีเส้นลัด เป็นสิ่งที่ต้องศึกษานะครับ ศึกษาเส้นทางนี้ เขาว่าไปทองแสนขันนี่ ไปชาติการ ทองแสนขัน ชาติการ ชาติการไป นครไทย นครไทยมีอีกเส้นหนึ่งลัดไป ลัดไปหล่มสัก มันลัดไปเอากันเด้ โอ้ย แล้วมาดีๆ ก็มาติดไฟแดง บักหลายนาทีบาดเนี่ย เสียเวลา โอ้ กะหล่ำซุมนี่เขาเจ้าปลูกอยู่ภาคเหนือนี่ บ่ได้หดน้ำเด้อพี่น้องนี่ กะหล่ำซุม เทิงดอย ขี่ฟ้าแล่นกายซื่อก็จับแล้วนะครับ ความชื้น โอ้ จริงแล้ว มาเฮ็ดจอแบบนี้จะเปิดรถสองเลน ไฟแดง มาก็มาจ่อเข้าไป เดี๋ยว เป็นศาลาก่อน คลองตรอนครับ คลองตรอน น้ำไหลตัวละ น้ำตรอน เออ บ่พังดอก
พอดีแล้ว มันบ่ได้
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ